สวัสดีจ้าช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ มากินข้าวเที่ยงนะแม่เพรียวจ้านี่ ตำรวมเม็ดนะคะนี่ มี เดี๋ยวแมงวันหลายค่ะท่านผู้ชม ตำมักถั่วนะคะนี่ ตำมักถั่วใส่ ตีนไก่ค่ะนี่ตีนไก่ตำมักถั่ว3-4เส้นค่ะ แล้วก็มีส้มผักค่ะนี่ แล้วก็ ผัดเส้นค่ะผัดเส้นซื้อนำยายทูน เมื่อเช้านี่ค่ะ แล้วก็มี หน่อไม้ค่ะนี่ หน่อไม้ต้มค่ะแม่เพียวแกะเรียบร้อยแล้วนะคะหน่อไม้ต้มของสวนเจ้าของค่ะนี่ แล้วก็มีผักแก้มนี่คือ ผักคะค่ะชะอมค่ะผักเน่าค่ะ ผักเน่าค่ะ ตำมักถั่วใส่ตีนไก่ แซ่บๆค่ะ มักถั่วกะบะลายนะคะมักถั่วกะ 3-4เส้นค่ะ มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ ข้าวเที่ยงแม่เพียวนะคะนี่ เกี่ยวข้าวค่ะ แม่เพียวมาจะเกี่ยวข้าวค่ะท่านผู้ชม มึง เกี่ยวมือค่ะบ่ฮู้เมื่อว่าอีกเกี่ยวมือเจ้าของ เลือดจนแตกค่ะ ถือคันเล็บ เลือดจนแบบ สุดยอดเลย เจ็บขนาด เข้าค่ะ มาครับ ขออนุญาตใส่มือแล้วค่ะ แกงกินข้าวมา ตำมักถั่ว มาค่ะ พ่อเฒ่าเพิ่นกินแล้วค่ะพ่อเฒ่า ต้มยำไหมนี่ให้เพิ่นมาเช้าเนี่ย ต้มยำตีนไก่ให้เพิ่นค่ะ เพิ่นกินก่อนแม่เพียวแล้วเช้าเมื่ออยู่ กระท่อมข้างสระค่ะ ข้าว ขออนุญาตใส่มือนะคะท่านผู้ชม เมื่อยค่ะ แดดก็แดด แดดพลึกเลย เมื่อวานหว่านข้าวมันนี่เกี่ยวข้าว ลม โอ้ยแมงวัน ส้มพักนะฮะ ตำบักถั่วสองสามเส้น จุ่มค่ะ เมื่อเช้าไปตลาดซื้อมาครึ่งโลค่ะตีนไก่เนี่ย ก็เลยต้มยำให้ผู้เฒ่าเนี่ย เคยแบบมัดไม่เปรี้ยวก็เลยมาตำให้ถั่ว ครับ หิวข้าวกินไปสั่งกระแซบหมดค่ะท่านผู้ชม ได้ฮะ มือก็เจ็บ เลือดเยอะ ถึงน้ำก็ไม่ได้ค่ะแซ่บขนาดเลย ข้าว ข้าวไม่เพียวแล้วค่ะท่านผู้ชม ส้มพัก ถุงละ10 บาท ส้ม อม แม่เพียวบ่มักลวกค่ะแม่เพียวมักอี กินดิบๆนี่ค่ะ สะใจ ตำใส่แต่มะนาวบ่มีอีมะเขือเทศ กินเผ็ด ข้าว ขึ้นมาตำหมักถั่ว จนสั่นค่ะหิวข้าวท่านผู้ชม จากสั่นเจ็บมือจากสั่นนั่นหิวข้าว ฮอด แดดฮ้อนขนาดนี้ มากแซ่บค่ะ แซ่บแซ่บท่านผู้ชม หน่อไม้อยู่สวนเจ้าของ ครับ กินกับตำมะถั่วนี่ถืกกันปานหยังค่ะ ต้มหน่อไม้ หวาน สูตรต้มหน่อไม้ของแม่เพียวนะ แม่เพียวใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ น้ำตาลแล้วเกลือ ชูรสก็ได้ค่ะ ชูรส ใส่ชูรสนะ ใส่ผงนัว แล้วก็มันซี บ่ขม ครับ แมงวันหลายค่ะท่านผู้ชม อ้าว โอ้ย แมงวัน บุกค่ะ ครับ เผ็ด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  แม่เพียวอิ่มแล้วนะคะท่านผู้ชม แม่เพียวขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ มากินกับแม่เพียวค่ะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามแม่เพียว ชาแนลด้วยนะคะ ส้มผักค่ะ